เอ้าเอะอะเสียงดังอะไรกันครับพี่
ไม่มีอะไรหรอก มาก็ดีแล้ว เนี่ย
ไปดิครับ
พี่เลี้ยงเอง
ฟรีอ่ะ
เจ๊สวยแข่ง10 บาท
เล่าด้วยดินี่สั่งนี้น้ำแข็ง
พวกนั้นทำไมถึงได้ไปนั่งกินเหล้ากันนะ ยังเรียนอยู่นะเว้ย ไม่เข้าใจเลยวะ
นอนหรือยัง
ยังเลย
นอนไม่หลับเหรอ
เปล่า เดี๋ยวก็จะนอนละ
อ๋อ พรุ่งนี้เจอกันร้านเดิมนะ
ได้เลยครับ
ฝันดีนะ
ฝันดีครับ
ขอโทษนะ พอดีโค้ชเรียกซ้อมอ่ะเลยได้ไปหาที่ร้านเลย
ไม่เป็นไรหรอก เราถึงมาหาถึงนี่ไงล่ะ
อ๋อไม่ต้องลำบากเลย
อ่ะ นี่ซ้อมมาเหนื่อยๆ
ขอบคุณนะ
เฮ้ยมาร์คเรียกมามีอะไรวะ
เออ มึงเรียกพวกกูมาทำไมเนี่ย
กูอะจะทำให้ฟ้าเกลียดไอ้อาทิตย์ให้ได้เลย เห็นหน้าแล้วแม่งหมั่นไส้วะ
แล้วมึงจะทำไงวะ
กูอะจะชักจูงมันไปกินเหล้ากับพวกเราให้ได้เลย กินให้เสียคนไปเลย รับรองฟ้าเกลียดมันแน่
แผนมึงใช้ได้เลยนี่หว่า ลุยเลยไหม
อาทิตย์ ขอคุยด้วยหน่อยดิ
งั้นเราไปกับเพื่อนก่อนนะ
อืม
ไม่ทิว นายไม่ได้อยากคุยกับเราเหรอ
คือเราจะมาเตือนเอง เรื่อง มาร์กอะ
มาร์ค มาทำไมเหรอ
มันกำลังวางแผนให้เองกับฟ้า แยกกัน
แล้วทำไมมันต้องทำแบบนั้นด้วยวะ
เราก็ไม่รู้ว่ะ
ขอบใจนะ แต่ไม่ต้องหรอก พวกมันอะทำอะไรเราไม่ได้หรอก
เฮ้ยแต่เราเตือนเองแล้วนะ
อาทิตย์ พอดีมีเรื่องกลุ้มใจว่ะ ไปด้วยกันหน่อยได้ไหม ขอร้องอะนะ
เออ ก็ได้
ไป เอ็งรู้ไหม ตลอดเวลาที่ผ่านมาเนี่ย ฉันเนี่ย ไม่เคยมีผู้หญิงคนไหนเข้ามาสนใจเลย ต่างจากเองนะอาทิตย์ ที่มีผู้หญิงเข้าหาอยู่ตลอด ทั้งครอบครัวเอง แล้วก็เพื่อนสาวที่เองแอบชอบ
แกต้องการอะไรวะมาร์ค
แกก็รู้อยู่แก่ใจ คือแกกำลังรักเขาฝ่ายเดียวอยู่
ไม่จริงอะ
ฮะ ไม่จริง ไม่จริงงั้นเหรอ แกตาสว่างได้แล้ว ว่าเขาไม่ได้รักแก เขาก็แค่เห็นแกเป็นคนแก้เหงา รับความจริงไม่ได้ใช่ไหมล่ะ ยอมรับความจริงซะ